ครับ สำบายดี เช้า มืดของวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบ ห้า พฤษภาคม ตื่นดึกพี่น้อง นอนสามทุ่มกว่าก็ตื่นตีสาม <laughs> ตื่นขึ้นแล้วก็ บริหารร่างกายออกกำลังกายย่างรอบๆ เลาะกระท่อมเลาะสวนนี่แหละ มืดตึ๊บเงียบสงบ อากาศช่วงเย็นๆมื้อนี้พี่น้อง อากาศช่วงเย็นๆ คล้ายๆฝนตกไกลนี่ฟ้าเหลี่ยมอยู่ทางขอนแก่นพอดีเดี๋ยวนี้ ฟ้าเหลี่ยมทางขอนแก่น ทางอำเภอพะยืน มันจ่าไปพุ่น ใส่ปุ๋ยต้นไม้ระเบิดแล้ว รอแต่ฝน รอแต่ฝนที่ตก ย่างออกกำลังกาย ตามภาษาผู้ผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ผู้เฒ่า ผู้สูงวัย เออย่างออกกำลังกาย รอบๆบริเวณ กระท่อมนี่ล่ะ อยู่ผู้เดียวกับหมากับแมว อยู่คนเดียวกับหมากับแมว นะเบิ่ง กระท่อมก็ทันแล้วดอก ยังประตู หน้าต่างสองสองช่อง หน้าต่างครัว เออ มันบ่แล้วก็บ่ได้จ่ายเงินเด้สร้างกันเด้ ยังบ่แล้วเสร็จก็บ่ได้จ่ายเงินละ นี่คือช่องห้องครัว ช่องห้องครัว กลางปังอยู่เดียว ไฟฟ้าผมก็ใช้ระบบพลังแสงอาทิตย์นี่ เกือบสองหมื่นบาทสุดนี่ ไต่ไปเบิดขึ้นรถ เออย่างต้มตอนดึกๆสิดอกผู้เฒ่า กินกาแฟแล้วก็ย่างเท่าไหร่ไป ออกกำลังกายบริหารร่างกาย <laughs> สร้างอารมณ์ให้แจ่มใสบ่ต้องไปซีเรียสเคร่งเครียดกับ อีหยังต่างๆทั้งสิ้น พลังแสงอาทิตย์ขึ้นภูเม็งแจ้งสว่างทั้งเวลาหมักแบบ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  นี่คือประตูที่สำคัญ ไปเสียแม่เสียบ่ได้กับเพราะว่าบ่ทันได้มีประตูใหญ่ เข้ากระท่อม ที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ สร้างท่าสีเป็นกับท่านแล้วที่ท่านมางานเก็บสีอยู่นี่ สีก็ เลอะเทอะอยู่จังซี่บ่ทันผ่านนี่ พอออกมาตรวจงานเลยห้วยไม่ผ่านว่าซั่นว่า ว่าผ่านแล้วเนาะท่านแล้วเพิ่นท่านได้เก็บสี เก็บรายละเอียดอย่างต่างๆเดี๋ยวไปทางภูเมียงก็มืดตึบแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ไฟขึ้นภูเมียงเป็นแถวอลาดปานตลาด เป็นแถวอลาดปานตลาด บ่มี มนุษย์สโลกเดินเพ่นพ่านขี่รถเพ่นพ่านดอกเงียบสงบปานหยัง ผีป่าซากับบ่ปาน <laughs> เป็นบรรยากาศบ้านสวนวัชรพลยามค่ำคืน ยามใกล้สิแจ้งนกเขาก็อ่านความนั่นล่ะ นกก็ปูดนกกระเบ้า ฮ้องปลุกคนจะเดึกๆ <laughs> ผมก็ตื่นขึ้นมาออกกำลังกาย เออพาพี่พน้อง ย่างรอบๆกระท่อม เบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืน ยามเดึกๆก่อนที่แจ้งมันเถาะ ตามหมู่บ้านต่างๆในตำบลนางคำเฮาก็เงียบ มิดจริงๆ หมอร้องหมอลำก็ลำได้เสียละข้าว วัยรุ่นก็ตีกัน เขาก็สั่งหยุดไปซะละมันเป็นประเพณีตัว มีหมอลำที่ไหนก็มีการตีกันที่นั่น เพราะว่าเพียเบียคนสมัยใหม่ บ่คือโบราณโบราณดอก พาพี่พน้องชมบรรยากาศ ยามกลางคืนดึกๆก็สิแจ้ง นอนต่ออีกบ่ได้ดอก นอน จังไดเนาะเวลานอนมีมาก ให้พาพี่พาน้อง เบิ่งภาพบรรยากาศ ตอนตีสี่ ตีสามตีสี่ น้องก็ย่างรอบๆอยู่บริเวณ ให้ผมเนี่ย ลมวีวี เป็นภาพบรรยากาศถึงพระท่านได้สร้างเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าไปเงี้ยงอย่างดอกปุ่มปุ่มเปลี่ยนเปลี่ยน ปวดพ่อมนุษย์ก็ได้ เบียดเบียนสัตว์ นี่คือบรรยากาศบ้านสวนวัชรพล มานอนเฝ้าสวนนี่พี่ล่ะพักผ่อนหย่อนใจ หนีความวุ่นวาย หนีความวุ่นวาย อยู่พี่มันจะมีสมาธิเลยพี่น้องเงียบ บ่มีเสียงรบกวน ต่างๆ ป้ายก็จะได้มาติดไหมดิ เขียน ให้ลูกให้หลานเขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วแกะสลักเรียบร้อยแล้วท่านมาติดเป็นทางการ นี่คือบรรยากาศยาม ยามดึกๆขอนจิแก้ง <laughs> อยู่บ้านสวนวัชรพล นะครับ ที่พักจากอากาศเลี้ยงไม้ ของผู้ผู้สูงอายุ <laughs> ของผู้เฒ่าผู้โตไปสละความสุขอีกแบบนะพี่น้องเนาะ ความสุขมันหาได้ง่ายๆบ่ได้หายากหรอกว่าแต่เฮามีจิตใจ สงบเบิกบานร่าเริง นี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงตีสี่กว่าๆนะครับ ผมก็เปิดไฟไปจังซี่เบิดคืนนี่แหละพี่น้อง พลังแสงอาทิตย์บ่ได้เสีย บ่ได้เสียค่าไฟฟ้าดอก เสียเทียเดียว แล้วเลย <laughs> หดน้ำต้นไม้เศร้าๆตัวนี้ ปั๊มน้ำขึ้นถังไว้ นี่ก็พลังแสงอาทิตย์อยู่ทางหน้ากระท่อมมันสิ มันมีชีวิตแดนเพี้ยนผ่านมันก็สิแกล้งแบบนี้ละ แกล้งสว่างละพี่น้อง บรรยากาศช่วงดึกๆล้อมรอบด้วยป่าเขาลำเนาไผ่ <laughs> เงียบสงบลมวีวีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้ ลมวีวี เอาพาพี่พาน้องยังเลาะ ช่วงบรรยากาศน้ำค่ำคืนก่อนที่แจ้ง ตีสี่กว่าๆแล้ว ตื่นดึกซุมื้อ มันเป็นมันเป็นนิสัย <laughs> เป็นนิสัยของ ผู้สูงอายุ โอ้เลี้ยงเลี้ยงให้เลยเด้อ ทางวัสดุก่อสร้างอะไร คันว่า มาในสิ้นเดือนนี้ก็สิเขาไปซื้อเอาเองดอก รอสิ้นเดือนก่อน ประมาณ เกือบเกือบสองหมื่น เพราะว่าผมก็อยากแล้วเด้สร้างก็จะได้เงิน <laughs> สร้างเพิ่นก็จะได้เงินแต่เพิ่นบ่ปากซื่อๆ ห้องรับต่างๆมันก็บ่ทันได้โอเค ยังไม่โอเคเลย ของก็บ่ทันจัดเป็นระบบระเบียบ เขาไปซื้อขั้วสิ่งมาประกอบ สุขภัณฑ์ทางภายในห้องน้ำมันสิคือกัน ยังบ่ทันมีเด้ เออสิล่ะเอา เศษกระเบื้องเศษ ยังปิดประตูไว้ ก็เลยดูว่าท่านได้เต็มร้อย นะครับนี่คือช่องประตูใหญ่ที่เขากระท่อม นี่ว่าเขาบ้านสวน ตั้งเก๊กไกอยู่สิเดี๋ยวมากับว่างานตาไปได้เด้ อันอื่นดีวัดแต่พี่แต่ว่าตรงประตูเขาเนี่ยมันยังเป็นเอาแต่แค่ปีนท้องกันไว้ ย่านหมาเขามานอน มองนั่งเสริมเย็น ด้านนอก แม่บ้านแล้วก็สั่ง ผ้าใบมาลง ห้าพันบาท สองสองสุด ย่ำแดดๆก็ เอาผ้าใบลง เพราะว่าแดดมัน จ้าสอนภาคบ่ายนั่งเล่นคุยกันแน่ก็แดด ถือว่าเงียบสงบพี่น้อง ข้าอยู่ในอีกโลกหนึ่ง อีกมิติหนึ่งมันเถอะสำหรับผมเนี่ย นะครับ สายๆจะน้อยเด็กครับก็ไปทำงานที่บ้านไรนะแล้ว เพราะท่านนี่ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ปุ๋ย เคมียังเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับเพราะท่านมีแนวว่างของนี่ก็ได้ สีก็ท่านแล้วเด้กองเพียงอยู่ จะเอาไป ซ่อมแซมที่บ้านสวนวัดเอ่อบ้านไรนะเล่าต่อ เอาพ่อพ่อกับพี่น้องด้วยบรรยากาศ ภาคดึกๆช่วงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ผมลงยังไปกับพี่น้องกระเบื้องให้กำลังใจกันมาอยู่โดยตลอด ขอบคุณสำหรับเช้ามื้อนี้ เช้าดึกๆนี่แหละดึกๆนี่แหละพี่น้องเนาะสำบายดีสวัสดีครับ